สวัสดีค่ะ ชมพู่เองนะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่องสำคัญมากๆสำหรับผู้หญิงทุกคน ก็คือการตรวจหามะเร็งเต้านมค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ามะเร็งเต้านมเป็นโรคที่ผู้หญิงเจอกันเยอะ แต่ถ้าตรวจเจอเร็ว โอกาสหายสูงมากนะคะ แล้วสังเกตยังไงว่ามีความผิดปกติ มีก้อนแข็งที่ไม่ยุบหลังหมดประจำเดือน หัวนมหดตัว มีน้ำเหลืองหรือน้ำเลือดไหล ผิวหนังเป็นรอยบุ๋ม แดง บวม หรือหนา เต้านมสองข้างขนาดเปลี่ยนไปไม่เท่ากัน เจออาการแบบนี้อย่านิ่ง รีบไปหาหมอค่ะ วิธีตรวจคลำด้วยตัวเอง ยืนหน้ากระจกส่องดูว่ามีรอยบุ๋มหรือผิดปกติไหม ใช้นิ้วคลำวนเป็นวงกลมรอบๆเต้านม ไล่เข้าหาหัวนม ทำทั้งตอนยืนและนอนราบ เพราะบางก้อนจะโผล่มาเฉพาะตอนนอนราบนะคะ บีบหัวนมเบาๆ ดูว่ามีน้ำหรือเลือดออกหรือไม่ ใช้เวลาไม่กี่นาทีแต่ช่วยชีวิตเราได้จริงค่ะ และถ้าสามีอยากช่วยตรวจล่ะ อันนี้บอกเลยว่าช่วยได้เหมือนกันนะคะ แต่ต้องช่วยแบบตั้งใจ ตรวจจริงๆ ไม่ใช่อ้างว่าอยากตรวจทุกคืนเพราะมีข้ออ้างนะคะ <laughs> ถ้าสามีจะช่วยก็ให้ช่วยคลำหาความผิดปกติจริงๆ สังเกตว่ามีก้อนไหม หัวนมเปลี่ยนไปหรือเปล่า ไม่ใช่คลำแล้วบอกว่าไม่เจอก้อนแต่เจอความนุ่มนิ่มครับ แบบนี้ไม่ใช่ค่ะ วิธีป้องกัน กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกาย งดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ตรวจสุขภาพประจำปี และทำแมมโมแกรมตามวัยค่ะ สรุปนะคะ ผู้หญิงตรวจเองได้ สามีก็ช่วยเสริมได้ แต่ต้องช่วยแบบหมอ ไม่ใช่แบบหืนนะคะ เพราะเต้านมคือของเรา ดูแลเองให้ดีที่สุดค่ะ กดติดตามช่องพยาบาลจำเป็นกับดรนายไว้นะคะ ชมพู่จะมีเรื่องใกล้ตัวเรามาฝากเป็นประจำทุกวันหยุดค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย